อยู่ใต้ร่มพยุงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อากาศเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ มองข้างบนเห็นน้องกระรอกนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ น้องกระรอก ตัวเล็กๆ น่ารักมากๆ แล้วก็ว่องไวมากด้วยค่ะ ตามดูตามดูตามดูสิคะ นู่นน้องเขาจะไปไหนคะ ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ ว่าน้องเขาจะไปไหน คลิปนี้กุลธิดาก็จะพามาชมธรรมชาติเนาะค่ะ ที่นี่ที่ทำงานอ่ะ ต้นไม้ใหญ่เยอะให้ความร่มรื่นร่มเย็นนะคะ เดี๋ยวกุลธิดาเห็นอ่าแวบๆเห็นน้องกระรอกเข้ามาเที่ยวชมเล่นอ่าที่อ่าต้นอ่าพยุงนะคะ เดี๋ยวกุลธิดาจะพาเพื่อนๆอ่าไปชมเลยนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใต้ร่มไม้เนาะค่ะ ร่มไม้ใหญ่ สีเขียวๆให้ความสดชื่นร่มเย็นนะคะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ ก็สวัสดีทักทายยามเช้านะคะ พามาชมธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆไปด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ธรรมชาติที่นี่ อ่า พื้นที่สีเขียวใจกลางกรุงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชม อ่า ต้นพยุงนะคะ ไม้พยุง ไม้พยุงในป่าปูนเนาะค่ะ เห็นไหมคะ มีน้องกระรอกด้วยค่ะ น้องกระรอกน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาตามดูน้องกันนะคะ มาลุ้นว่าน้องเขาจะไปไหนเนาะ ทำอะไรกันเนาะ น้องกระรอกน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ลุ้นๆค่ะ ว่าน้องเขาจะไปไหนเอ่ย ไปแล้ว <laughs> กระโดดไวมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ธรรมชาติสร้างสุขนะคะ โอ้ น้อง น้องแบบกระโดดไวมากเลยนะคะ ไปแล้วเนาะค่ะ ก็น่าจะข้ามไป อ๋อ ยัง ยังอยู่เนาะค่ะ มีเพื่อนด้วยเนาะค่ะ น้องกระรอกก็มีเพื่อนด้วยนะคะ มีเพื่อนมาเล่นด้วยกันเนาะค่ะ มีเพื่อนมาเล่นน้องกระรอกสองตัวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็พาชมธรรมชาติยามเช้านะคะ น้องก็ข้ามไปฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็เป็นต้นไทรนะคะ ต้นไทรย้อยนะคะ ก็ฝั่ง อ่า ตรงข้ามบ้านข้างๆกันเนาะค่ะ บ้านข้างๆกันนะคะ ค่ะ น้องกระรอกก็ข้ามไปเล่นฝั่งโน้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ กุลธิดาก็จะพาคุณผู้ชมชมสีเขียวๆของต้นไม้กันต่อเนาะค่ะ นี่ก็ต้นพยุงนะคะ ไม้พยุงที่แบบอายุยืนยาวนานมากเนาะค่ะ พื้นที่สีเขียวในกรุงเทพนี่ก็หาดูได้ยากแล้วเนาะค่ะ ไม้พยุงเนาะค่ะ ก็ไม่ ไม่ค่อยมีแล้วเนาะค่ะ ใน ในเมืองเนาะค่ะ ก็มีแต่อนุรักษ์ไว้ตามป่าที่ธรรมชาติเนาะค่ะ ธรรมชาติสีเขียวนะคะ สีเขียวเขียวพื้นที่สีเขียวในป่าปูนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยามเช้าๆ กุลธิดาพามารับโอโซนนะคะ รูปทรงสวยงามเลยนะคะ ต้นพยุงเนาะค่ะ ยามเช้าๆ พระอาทิตย์ก็ส่องมาช่องนี้แล้วนะคะ <laughs> ก็อาจจะไม่เห็นภาพแบบว่า อ่า เต็มๆ ยามเช้าเนาะค่ะ เพราะว่าในเมืองก็จะมีตึกสูงๆเนาะค่ะ บดบัง อ่า ธรรมชาติของ อ่า พระอาทิตย์ยามเช้าเนาะค่ะค่ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมคะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะค่ะ หลังจากที่ อ่า กุลธิดาพาชมน้องกระรอกแล้วเนาะค่ะ น้องกระรอกบนต้นไม้เนาะค่ะ ที่นี่ก็ อ่า ให้ อ่า ธรรมชาติเพลิดเพลินนะคะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กุลธิดาก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะค่ะ ก็ อ่าใครที่มีแพลนที่จะเดินทางเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ